สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ลองมาตั้งคำถามกันเล่นๆว่าจนกว่าคำพิพากษาอุทธรณ์จะออกมาเนี่ยเรายังต้องฟังเรื่องที่ขึ้นไปบนบ้านน้ากระต่วยแล้วก็คุยกันแล้วก็ไปพบตำรวจแล้วก็นั่นนี่นั่นนู่นนี่เราจะต้องได้ยินนิทานเรื่องนี้ที่ไม่ใช่เรื่องจริงกันอีกกี่ร้อยกี่พันรอบ เราได้ยินมาเนี่ยตั้งแต่ ปีไหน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 เรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยรอบแล้วนะคะ
คือขึ้นไปอยู่บนบ้านของน้ากระต่วยก็บอกว่ามันเป็นคนทำ มันเป็นคน อุ้มตุ๊กตาขึ้นไปบนภูเหล็กแก๊ส เอาอะไรมาพูด เฮ้ยเอาอะไรมาพูด เอาหลักฐานอะไรมายืนยันขนาดนั้น กูก็อึ้งอยู่ เอออันนี้เล่านิทานให้ฟัง อันนี้กูก็อึ้งอยู่นะ มันนั่นแหละเป็นคนอุ้มตุ๊กตาขึ้นไปบนภูเหล็กแก๊สแล้วยังไงต่อล่ะ เรื่องที่พูดถ้าถ้าถ้าไม่จริงอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็ตอบโต้มาได้นะยินดียินดีอธิบายละเอียดยิบกว่าอีนี้ นิทานนะไม่สลอนิทานนะผมเล่านิทานนะ อย่าไปคิดเป็นเรื่องจริงนะ เออ
คุณเห็นความย้อนแย้งของคนคนนี้ไหมคะ หาเพศตัวเองก็ไม่รู้เจอหรือยัง หาเจอหรือยังก็ไม่รู้ตัวเองอยู่ในสถานะไหนกันแน่ หาเจอไม่รู้ ไม่รู้ว่าหาเจอหรือยังว่าชีวิตจะทำอะไรต่อไปหรือเกาะพ่อเกาะแม่เกาะแดกไปอย่างนี้เรื่อยๆอนาคตจะแขวนไว้ที่ไหนถ้าพ่อแม่ไตหงไตหาไปเนี่ยใครจะไปซื้อเบียร์ให้กินใครจะไปทนทำกับข้าวใครจะเป็นคนล้างถ้วยล้างชามซักซักกางเกงในให้ใครจะเป็นคนดูแลหาเจอหรือยังคะ เพราะว่าในเรื่องนี้เขานั่งเล่าแล้วก็เน้นตลอดว่านิทานนะเรื่องที่พูดที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องจริงเป็นนิทานไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องโกหกแต่ถ้าใครไม่เชื่อ ก็ลองเถียงมาสิ คุณบอกเขาว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องโกหกเป็นนิทาน แต่ถ้าใครไม่เชื่อลองเถียงมาคุณจะอธิบายให้เคลียร์กว่านี้เพราะคนจะไม่เชื่อคุณก็โกรธ การที่บอกว่าใครไม่เชื่อก็ลองเถียงมาจะอธิบายให้เป็นนั้นแสดงว่าคุณยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณถึงต้องการให้คนเชื่อ แต่ทำไมคุณถึงบอกตอนต้นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องนิทานเป็นเรื่องโกหก แต่ก็มาบอกกับคนที่ชื่อมิสซอลอนี่ก็ซอลอไปทุกที่นะคะบอกกับมิสซอลอว่า อันนี้เป็นนิทานนะที่เล่าเนี่ยไม่มีอยู่จริง แล้วมาเล่าหาพ่อหาแม่มึงหรือไอ้ไหล มึงมาเล่าเอาอะไรมึงมาเล่าหลอกควายอย่างมิสซอหลอมาเล่าหลอกไอ้พวกอีแก่น้ำแตกทั้งหลายให้มานั่งฟังมึงหูห้อย มานั่งฟังนิทาน ที่มึงบอกว่าเป็นเรื่องโกหกไม่มีอยู่จริงแต่ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวเจอกูตกลงมันคืออะไรคะมึงหาเพศมึงเจอหรือยัง
แล้วก็อธิบาย เอาอะไรมาอธิบายอยู่บนบ้านน้ากระต่วยเดี๋ยวผมเล่านิดหน่อยให้ฟัง จริงๆมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่จะเล่าให้ฟัง แล้วก็เอาเรื่อง
ไอ้ไหล ถ้ามึงจะเล่าเรื่อง ตั้งแต่ปีสองศูนย์บนบ้านอีตายเนี่ยว่าไปคุยอะไรกันแล้วไปอะไรยังไงมึงไม่ต้องเล่าแล้ว เขารู้หมดแล้วมึงเล่ามาไม่รู้กี่รอบแล้วเล่าแต่ละครั้งก็ไม่เคยตรงกันเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้เพราะฉะนั้นจริงๆมึงไม่ต้องเล่าแล้วล่ะค่ะเขารู้แล้ว คนอย่างมึงนี่อ้าปากนี่ก็เห็นถึงรูตูด เรียกว่าเห็นถึงรูทวารหนักมึงอยู่แล้ว เพราะว่ามึงเล่ามาเป็นร้อยๆรอบแล้ว เดี๋ยวเล่าให้คนนั้นผิดเดี๋ยวเล่าให้คนนี้ผิดแล้วแต่ว่ามึงอยู่ฝั่งไหนได้เงินจาก เอฟ ซี ฝั่งไหน มึงก็จะเล่าให้เรื่องราวของมึงอวยไปที่ฝั่งนั้นแต่กูถามหน่อยไอ้เรื่องหลาย เรื่องที่ไม่ได้ออกสื่ออีกแล้วและไม่มีใครพูดถึงอย่างเช่น ชายใส่โม่งดำ ที่รับโทรศัพท์จากผู้หญิง ข้างล่าง โทรขึ้นมาถามแล้วผู้ชายถามว่าติดใจอะไรไหม ทางข้างล่างตอบว่าไม่ติดใจอะไรเลยทำให้คนที่นั่งเฝ้าศพอยู่รอบๆรอชุดสองมาเนี่ยเกิดความโกรธว่าพวกมึงรู้อยู่แล้วว่าศพอยู่ตรงนี้มึงหลอกกูทำไมเขาก็เลยลงเขาไปมึงเล่าเรื่องนี้หน่อยตกลงไอ้โม่งดำคนนั้นที่รับโทรศัพท์คือใครอีผู้หญิงที่โทรขึ้นไปคือใครและอีไอ้ผู้ชายที่บอกว่าได้ยิน ได้เห็นชายใส่โม่งดำรับโทรศัพท์คือใคร มึงเล่าตรงนี้ดีกว่า ไอ้เรื่องที่มึงเล่าเล่าอยู่เนี่ยมึงเล่าแม่งไม่รู้กี่รอบจริงๆเล่าแม้กระทั่งตัวเองเป็นคนพาตำรวจไปพบหมอผีเอง ก็ยังมาตั้งคำถามกับสาวิตรีอีกว่าเขาเอาเสื้อไปทำอะไรไปทำอะไรยังไงอาจารย์หมอผีอาจารย์มึงเขาก็บอกตำรวจไปหมดแล้วไม่ใช่หรือ ตัวมึงเองเป็นคนบอกตำรวจเองว่าต้องเอาผมที่ทำอย่างนี้เอาไปบูชายันเอาไปสะกดวิญญาณ มึงเล่าวนไปวนมาจนเข้าเนื้อเข้าตัวเองไม่ต่างอะไรกับ ตอนที่แม่มึงกับรถกับข้าวกับเรื่องสวนยางนั่นแหละเล่าไปเล่ามาไม่รู้ว่าเรื่องเกิดที่ไหนกันแน่ พี่สาวมึงบอกรถกับข้าวมึงบอกที่สวนยาง แล้วมึงก็ยืนยันว่าแม่มึงบอกว่าในสวนยางแต่เอาเข้าจริงๆแม่มึงไปบอกพี่สาวมึงว่าที่รถกับข้าวตกลงครอบครัวมึงเนี่ยประชุมมีมีรายกลุ่มมีรายครอบครัวไหม เคลียร์กันก่อนดีไหม ว่าแต่อีตายหายไปไหนหรือผัวมันไม่ให้มายุ่งกับครอบครัวนี้แล้วไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมึงเดี๋ยวจะพลอยซวยไปด้วย มีปัญหาอะไรกับผัวหรือเปล่าผัวห้ามมายุ่งแล้วใช่ไหมถึงได้หายหัวไป
เอาเรื่องอะไรรู้ไหมทุกท่าน เอาเรื่องไปรับส่งพระมาเล่าให้ไอ้ไหลฟัง เหรอ ตอนมันไปรับพระครูบารัต ครูครูบาจวด เออไม่ใช่ครูบารัตนะครูบาจวดนะ เออ ครูบาจวดนี่เร็วกว่าครูบารัตนะ เออ มันไปรับพระครูบาฟาดแปด ฟาดแปดน่าจะเร็วกว่าครูบารัตและครูบาจวดนะ <laughs> แล้ว ก็เอาเรื่องนั้นมาคุยว่า เกือบมารับพระครูบาฟาดแปดไม่ทัน เพราะว่าตุ๊กตาหาย หาไม่เจอว่าแต่เร็วชีวิตว่าแต่เร็วเหรอ เออ ทุกสิ่งที่ อีฐานดำพูดล้วนแล้วแต่ตัวตนมีหลักฐานทั้งหมดแล้วที่จะเอาขึ้นไปสู่บนศาลไคฟง แต่แค่แค่มามาถาม ญาติพี่น้องว่ารู้สึกยังไง ถ้าญาติพี่น้องอยู่ในฐานะนี้มีอคติ หรือไม่เห็นด้วย สังคมก็จะมองยังไง อันนี้มันสำคัญ อันนี้สำคัญนะครับพี่น้องเอ๋ย ทีนี้ โอเคเล่ามาโน่นนั่นนี่ แต่เผอิญว่า มันมีเวลาคุยกันนิดหน่อย ไอ้ไหลน้าดาวอังคารลืมถามว่าแล้วเสื้อมันไปทางไหน
ที่จริงเรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะตำรวจเขามีข้อมูลมานานแล้วเพราะเขาก็ไปสอบถามไล่ไทม์ไลน์ไปโดยที่ไอ้พวยเล่าว่าตัวเองเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจตามปกติที่ ถ้าคนหนึ่งไล่ไทม์ไลน์เขาก็ต้องไปเช็คว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงไหมแล้วก็เลยได้รับทราบจากครูบรัตว่าไอ้พวยไปถึง ไม่ใช่สิพระอาจารย์บุญมาว่าไอ้พวยไปถึงที่วัดแล้วเนี่ย ได้พูดอะไรทำอะไรยังไงมาถึงเวลาประมาณกี่โมงอะไรยังไง ก็ไปพบประโยคนี้เข้าไม่ใช่สาวิตรีเป็นคนผุดขึ้นมานะคะมันออกอยู่แล้วอยู่ในสื่อพระอาจารย์บุญมาเป็นคนพูดกับตำรวจ ตำรวจก็ถึงได้เอ๊ะอ้าว มันรู้ได้ยังไงวะ ก็มีการสืบหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไอ้ไหลพยายามจะพูดว่าสาวิตรี ยกขึ้นมาเองแล้ว ทางบ้านก็ชาว พวกพี่น้องก็อึกกันแสดงว่าพี่น้องมึงไม่ได้ตามข่าวเลยใช่ไหมคะตอนที่สาวิตรีมาพูดน่าจะเป็นช่วงปลายๆแล้วล่ะที่ปักใจแล้วคือคือไปค้นบ้านไอ้พวยแล้วไปอะไรไอ้พวยหมดเรียบร้อยแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาสงสัยไอ้พวยกันยกเว้นว่าไม่สนสีสนแดดอะไรเลยเพราะตอนนั้นพวกเขาอยู่กับสาวิตรี การขึ้นไปคุยกันบนบ้านอีตายเนี่ย ต้องเป็นกลางปีสองศูนย์ ถ้าจะดูไทม์ไลน์น่าจะอยู่ในช่วงเดือนกคนะคะ เพราะว่ามีการค้นรถครั้งแรกของไอ้พวยที่พบเส้นผมนั่นก็คือค้นบ้านของไอ้พวยครั้งแรกคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม อันนี้เอาเวลาเอาวันเวลาตามข่าวนะคะ อาจจะคาดเคลื่อนวันบ้าง แต่ที่ฉันเอาตามข่าวที่ออกข่าวมา สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม ไปค้นบ้านค้นรถไอ้พวยนะคะ ประมาณช่วง หก ช่วง เจ็ด จะมีข่าวว่า สาวิตรีสงสัยไทม์ไลน์ของไอ้พวยในวันที่ สิบเอ็ด มีหายไปไหนอะไรยังไง นั่นก็คือการประกาศออกมาว่าสงสัยไอ้พวย ไอ้พวยก็มีการโต้ตอบอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ช่วงต้นๆกรกกรกฎาคมนะคะ หกถึงเจ็ด มีการสงสัยไอ้พวย ส่วนพระอาจารย์บุญมาเนี่ยได้ให้ปากคำกับตำรวจ น่าจะอยู่ในช่วงเดียวกันก็คือวันที่ แปด กคเนี่ยมีข่าวออกมาว่าไอ้พวยเนี่ยโวยวายว่าการที่พระไปให้ปากคำแบบนั้นเดี๋ยวจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะฉะนั้นตอนนั้นมันจริงๆมันเริ่มมีการสงสัย ไอ้พวยออกมาตรงๆแล้ว การที่เรื่องการคุยบนบ้านอีต่ายและการไปพบตำรวจ ก็น่าจะก่อนหน้าที่มีการประกาศออกมาเต็มตัวว่าสงสัยไอ้พวย แล้วประกาศออกมาว่าสงสัยไอ้พวยแล้ว อีต่าย อีอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ก็ยังอยู่ฝั่งสาวิตรีอยู่ยังเชื่อตรงนั้นอยู่ พอหลังจากนั้นพอจะมีหมอปลามาช่วยไอ้พวยมาอะไร นั่นนนนี่ก็ยังมีการเขียนป้ายลายมือนั้นเป็นของนายเสริม และป้ายก็ปักอยู่ตรงแถวหน้าบ้าน ไอ้พวก โคตรเงาสักหลาดหลาโพกันทุกคน นั่นก็คือช่วงสิงหากันยาอะไรพวกนี้ก็ยังเกาะติดสาวิตรีอยู่เพราะคิดว่าจะมีรายได้ คิดว่าจะมี เอฟ ซี เยอะ แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปซะแล้วค่ะ ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวจะไปมีความสำคัญในเรื่องของการตรวจด้วยซินโครตรอนนะคะ แต่ไอ้ไหลพยายามพูดว่ามีการมาหยั่งเชิง ว่าสังคมเห็นด้วยไหม ชาวบ้านเห็นด้วยไหม คนในครอบครัวเห็นด้วยไหม พวกมึงต้องเห็นด้วยถึงได้ตามไปรับซองกันไง ได้ซองแล้วก็ยินดี ออกมาด่าไอ้พวยกันฉ่ำๆ ก็แปลว่าในตอนนั้นพวกมึงเห็นด้วย เห็นพยานหลักฐานเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ตำรวจเล่าว่าตอนนี้ทางตำรวจทำคดีสืบไปได้ถึงตรงนี้ตรงนี้ พวกมึงเห็นด้วย พวกมึงถึงได้ไปรับซองกันจนอีเถิกโกรธ ว่าพากันไปรับซอง แต่ตอนนี้พอมาเล่าบอก อุ๊ย กูไม่เห็นด้วย เฮ้ย มึงรู้ได้ยังไงว่าก็นู่นนี่นี่ ถ้ามึงไม่เห็นด้วยมึงไปกับเขาทำไม มึงไปรับซองกับเขาทำไม ถ้าไม่เห็นด้วยถ้ามีความเป็นลูกผู้ชายมีความแมนนะคะ ก็จะบอกเลยว่า ผมมารับฟังความคิดเห็นแต่ผมไม่เห็นด้วย ไอ้ตรงนี้ผมไม่เอา เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมสมรู้ร่วมคิดกับพวกคุณ ทำไมไม่พูดล่ะ รับซองมาจวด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  ได้ห้าพันก็คือครึ่งหนึ่งของค่าผ่อนรถใช่ไหม พวกมึงเห็นด้วยกันทุกตัวไปรับเงินกันทุกตัวมีความสุขกันหมด แต่พอมาวันนี้อุ๊ยกูก็สงสัยนะมึงรู้ได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญเวลาฟังไอ้นี่เล่าเรื่องเดิมๆเป็นร้อยครั้งพันครั้งเราจะพบว่า รายละเอียดมันแตกต่างกันไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นมันยืนอยู่ฝั่งไหนตอนนั้นมันจะหาแดกหลอกแดก เอฟ ซี ฝั่งไหนค่ะ
เสื้อมันไปอยู่ตรงไหน อันนี้ลืมถาม อืมที่เห็นนั่นนี่ มันเห็นแต่กางเกงสีแดงไง
ไหลจะไปถามตำรวจทำไมคะในเมื่อคนที่พาตำรวจไปหาหมอผีพระอาจารย์ของมึงแล้วพระอาจารย์ก็บอกหมดเลยว่าเสื้อนั้นน่ะถูกเอาไปทำพิธีใส่หม้อถูกน้ำอะไรยังไงสารพัดสารเพจะไปถามตำรวจเขาทำไมในเมื่อมึงเป็นคนพาตำรวจไปหาหมอผีให้หมอผีตอบว่าเสื้ออยู่ไหน มึงเล่าไปแล้วมึงจำได้บ้างไหมหรือมึงลืมไปหมดแล้ว กำหนดช่วงเวลาของไอ้ไหลเนี่ยยากมากเพราะว่ามันเล่าไปเรื่อยเราไม่รู้เลยว่าเรื่องที่มันเล่าเนี่ยมันหมายถึงว่าเกิดช่วงเวลาไหน เวลาของมันจะมั่วเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อเราจะจับทางมันไม่ถูก เพื่อให้เราจับทางมันไม่ถูก
จากนั้นเนี่ย ก็ไปรับฟัง ตื่นเช้ามาก็ไปรับฟัง ก็เอารถไปจอดอยู่ที่บ้านของช่างบอลดาวอังคารอยู่ในสถานีนี้ก็ไปฟัง พอไปฟังเนี่ย มันก็ได้อะไร หลายหลายอย่าง แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ ไอ้ไหลดาวอังคารรับรู้คือ แม้แต่ ข้อมูลหลักฐาน อันนี้ อันนี้ไอ้ไหลท้าทาย อีฐานดำได้เลยนะว่า กูท้าทายกูท้าทายมึงเลยว่า มึงกับกูเนี่ยใครได้ข้อมูลเยอะกว่ากัน กูแพ้มึงอย่างเดียวแค่กูไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนศาลไคฟงนั่นแหละ
คุณไม่คิดว่าแปลกหรอคะ ว่าทำไมคนคนนี้ต้องอยากเอาชนะ กูต้องมีข้อมูลเยอะกว่ากูแพ้มึงอย่างเดียวที่กูไม่ได้ขึ้นไปบนศาล เท่านี้มึงก็แพ้ราบคาบแล้วค่ะเพราะข้อมูลที่มึงรู้มาเป็นข้อมูลชาวบ้านคุยกันเป็นข้อมูลสื่อพูดมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่อยู่บนศาล มัน ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อเนื้อเน็ตเน็ตเพราะฉะนั้นข้อมูลที่มึงมีเป็นข้อมูลกะเลวลาก แต่ดูแล้วคนที่อิจฉาริษยา ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมีลูกมันคงอยากให้ลูกมันตายแทน พ่อจะได้ดัง ลูกรีบไปตายหานะลูกนะ พ่อจะได้ดังพ่อจะได้มีข้อมูลเต็มคาราเบลแล้วพ่อก็จะได้ขึ้นศาลด้วย นี่คือความอยากเอาชนะ มันเป็นอะไรเหรอคุณถึงต้องบอกว่าคุณรู้ข้อมูลมากกว่าพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิต คุณจะแสดงอะไรเหรอคุณเป็นคนเดียวในหมู่บ้านนั้นที่ไม่เคยเดินเดินตามหาน้องชมพู่ ในหมู่บ้านเลย เด็กหายที่กกอกไอสัตว์มึงไปหาที่ห้างสรรพสินค้าสกลนคร เขาเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่เคยตามหาหลานที่เขาบอกว่ารักยิ่งชีวิตเขาเนี่ยณจุดเกิดเหตุเลย เช้าถึงขับรถออกเช้าถึงขับรถออก ขึ้นไลฟ์เซฟี่ทุกอย่าง แล้วก็เอาลงเฟซเพื่อเป็น เอาไว้เคลมเงินว่าค่าน้ำมันเท่านี้วันนี้ฉันไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปอยู่แถวตลาดสดสกลนครมึงไปหาทำเหี้ยอะไรแถวนั้น
กูก็ไม่อยากไปรับฟังว่าเขาสู้อะไรยังไงเพราะว่า เราอยู่ในฐานะเป็นยูทูบเบอร์ไง เอาความจริงมาเปิดเผยมากเกินไปก็ไม่ได้ กูเลยไม่ขึ้นไปไง แต่มึงก็ให้ให้กูขึ้นไปกูไม่ไป กูขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอ้าวนักข่าวถ่ายปั๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหกูเอามาพูดชิบหายเลยกู อืมมันก็เลยไม่ได้ มันไปไม่ได้ ทีนี้ พอไปอยู่ที่ ตื่นเช้ามาก็ไป มุกดาหาร แล้วเราก็ไปรับฟัง คนที่ดังและเบิดเถิดเทิงอยู่ในโลกโซเชียลณปัจจุบันนี่แหละ ระดับบิ๊กบิ๊กบิ๊กเลยนะอืม ระดับบิ๊ก บิ๊กใหญ่นั่นแหละ แล้วทีนี้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ตัวตุ่นอยู่ในนิทานเรื่องนี้คือพยายามเอาข้อมูลมานำเสนอ ผมผมจริงนะผมว่าตัวตุ่นนี่โอ้โหโคตรแฟร์เลยนะ เขาให้ข้อมูลเรามาเยอะมาก เรื่องเส้นผม เรื่องเส้นผมนี่คือคือคือเห็นคือเห็นตั้งแต่แรกแล้วเขาไปเอาเข้าเครื่องคือจริงๆเนี่ยตั้งแต่ไปดูนะ ท่านไปดูรถไอ้ไหลจอดวันนั้น อยู่ที่บ้านของช่างบัวนครคาร อันนั้นน่ะผลตรวจเรื่องเส้นผมมันออกแล้ว ผลตรวจเรื่องเส้นผมมันออกตั้งแต่ตั้งแต่นั้นแหละ เพราะวันนั้นไอ้ไหลไอ้ไหลเห็นเห็นเส้นผมที่โดนขยงขยายโน่นนี่คือทั้งหมดละ วันนั้นแหละ
ตอนบ่นกับอีก้อย เรื่องไม่ได้ขึ้นศาลไม่เห็นพูดแบบนี้นี่ ตอนที่ให้อีก้อยมาบอกดิฉันว่าจะพยายามตีสนิทกับสาวิตรีอีก้อยมาบอกว่าคุณหลันค่ะนี่นะแต่ทำเต็มที่เลยนะคะทุ่มเพื่อคุณหลันเลยเนี่ยไปเข้าใกล้สนิทสนมชิดเชื้อกับสาวิตรีเดี๋ยวจะไปเอาข้อมูลมาเดี๋ยวเข้าไปนั่งในศาลแล้ว ไอ้ไหลที่โกรธบุมน้อยมากคืออะไรรู้ไหมคะ สองคนนี้เขาขิงกันอยู่ในตอนต้นบุมน้อยเนี่ยเล่าให้ไอ้ไหลฟังว่าเดี๋ยวบุมน้อยจะเข้าไปนั่งในศาลกับสาวิตรี ไอ้ไหลเคยหยอดหยอดแล้วสาวิตรีไม่ให้เข้าไป ก็เลยโกรธว่าไม่เอากูเข้าไปกูเป็นน้องไม่เอากูเข้าไปทำไมเอาไอ้นี่เข้าไป ขิงกันมานานแล้วล่ะค่ะไอ้เรื่องนี้แหละ อีก้อยเล่าหมดค่ะอีก้อยอีก้อยมาเล่าเลยอีก้อยโดนเสียบดากดึกก็มาเล่าหมดค่ะ <laughs> อีนี่รออย่างเดียวไอ้ไหลเสียบดากปุ๊บการเสียบดากอีก้อยเหมือนการไขลาน ไอ้ไหลเสียบปุ๊บทะลวงทะลวงทะลวงไขลานอีก้อยก็เลยทำให้หมดทุกอย่างก็มาเล่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ชอบไอ้ปลาหมึกไม่ชอบไอ้บูมไอ้บูมมันประจบสาวิตรีก็หูเบานู่นนั่นนี่น้องชายไม่เอาเข้าไปจะเอาคนอื่นเข้าไปเนี่ยถ้าไอ้ไหลได้เข้าไปนะจะไปเอาข้อมูลเอาอะไรทุกอย่างเอามาเพื่อคุณหลันโดยเฉพาะอย่างงู้นอย่างนี้พอมันได้อะไรมานิดที่หน่อยพี่มันออกจากศาลมาตอนเที่ยงเอามาพูดอะไรนิดหน่อยให้มันฟังไอ้ไหลขึ้นไลฟ์เลยค่ะ อีหลันนี่ไม่ได้แล้วค่ะข้อมูลต้องไปรอฟังจากไอ้ไหลอีกทีหนึ่ง <laughs> ถ้ามีอะไรเด็ดๆไอ้เฮียนี่ไม่เคยส่งนะจะบอกให้ แต่ถ้าท่านมีอะไรเด็ดๆอีก้อยก็คุณหลันค่ะขอได้ไหมคะนิ้วเด็ดมากเลยค่ะเดี๋ยวให้นะแต่เอาไปต่อยอดนะคะขอหน่อยขอหน่อยค่ะอันไหนไม่เข้าใจก็มาถามคุณหลันค่ะช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยค่ะคือแต่มันเบ้อบ้าค่ะมันไม่รู้เรื่องค่ะ ตอนนี้ไหลมาบอกว่าผมนั้นไม่ได้อยากเข้าไปในศาลหรอกเพราะผมเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวถ้ารู้เราจะเอามาพูดอือหือคนดีเนาะ <laughs> คนดีเนาะ วีนแตกมากเลยตอนที่คุณ เม อีผมแดงที่มันนั่งด่านั่งด่าที่มันด่าอีผมแดงหนักๆเพราะว่าอีผมแดงไม่ได้เข้าไปนั่งในศาลไงคะ ไอ้ไหลอยากจะจะขาดไม่ได้เข้าไปอุ้ยกูจี๊ดใจกูจี๊ดใจ มันเจ็บใจไม่นอง <laughs> จี๊ดใจมาก <laughs> วันนี้มันบอกว่าไม่ได้อยากเข้านะฉันไม่ได้อยากเข้าเลยนะไม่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  แต่อ้างว่ามีข้อมูลเยอะเน็ตเต็มคาราเบลตำรวจนี้ให้ดูหมด และที่สำคัญที่สุดที่ตลกมากก็คือมันบอกว่า เขาตอนแรกกันบอกว่าเขาเอาผมที่ตัดมาให้มันดูอยู่บนกระดาษ เอ สี่ ไอเราก็ชิบหายแล้ว ตำรวจคนไหนวะไปเอาหลักฐานจากพอถอมาให้คนนอกดูแบบนี้เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย <laughs> ฟังไปฟังมาแล้วก็เป็นรูปจากเอ่อแท็บเล็ตนะคะมาเปิดให้ดูว่ามีเส้นผมตัดเด็กอยู่บนกระดาษ เอ สี่ คือพูดไปพูดมาไอ้เนี่ยมันจะขยายขี้เธอมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้มันมาบอกว่าวันนั้นวันที่มัน ขึ้นไปคุยกัน บนบ้านอีตายแล้ววันรุ่งขึ้น ก็ไป คุยกับตำรวจแล้วก็ไปรับซองไปบรรจงวางไปอะไรสารพัดสารเพนายตำรวจดังระดับใหญ่มาตบปากเลยไอ้น้องเองต้องทำได้ไอ้น้องเชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อมือเชื่อมือผมก็เลยด่าระเบิดเถิดเทิงว่าสั้นว่าสั้น ทีนี้ มันบอกว่าวันนั้นน่ะเขาเอาผมมาให้ดูแล้วมีกล้องมีขยายอะไรเพราะฉะนั้นผลการตรวจเส้นผมน่ะมันออกแล้วซินโคตอนนะมึง ไม่ใช่เอา กล้องส่องทางไกลมาขยายดูนะ สิ่งที่มึงเห็นนั้นน่าจะเป็นภาพเดียวกันกับที่สื่อได้ไปแล้วก็จะเบลอๆหน่อยก็คือมันเอาแค่ส่องกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาธรรมดาขยายให้ดูว่ามันมีเส้นผมมันมีอะไรอะไรอยู่ตรงนั้น บนกระดาษ เอ สี่ ที่เราเห็นนะคะที่เขาเก็บเก็บเก็บแล้วใส่ เอ สี่ แล้วก็พับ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 แล้วก็ใส่ถุงซีลอีกทีหนึ่งเขาก็น่าจะเอาตรงนั้นน่ะมาขยายอีกดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็ไปเห็นเส้นผม ปนอยู่กับอะไรเราก็ไม่รู้ล่ะน่าจะเป็นภาพนี้ที่ให้เห็น แต่ภาพนั้นไม่ใช่ภาพจากซินโครตรอนค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีการคิดกันเลยว่าจะเอาไปตรวจซินโครตรอนขนาดตอนที่ผบตรรับตำแหน่งใหม่แล้วก็มานั่งแถลงเรื่องนี้ที่ไอ้พวยไปนั่งดูหน้าแหนอยู่นั่นน่ะ ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะนำไปตรวจอะไรยังไงเรื่องซินโครตรอนมันมาที่หลังและอย่าลืมว่าซินโครตรอนเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนเดินไปซื้อขนมจีบเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ขนาดขนมจีบเซเว่นยังต้องรอคิวซินโครตรอนล่ะคะ และเขาไม่ได้ตรวจซินโครตรอนที่เดียวนะเขาส่งไปตรวจหลายที่และก็ตรวจหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ มันไปฟังและก็รับซองเนี่ย ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องซินโครตรอนค่ะถ้าจะมีภาพเส้นผมอย่างมากที่สุดก็คือกล้องจุลทรรศน์ขยายเท่านั้นเอง ถ่ายผ่านขยายเพื่อให้เห็นว่านี่มันคือเส้นผมนะ แต่ไอ้ไหลบอกว่าผมมั่นใจผมการันตีว่าผลซินโครตรอนออกแล้วไอ้สลัดผักมึงนี่ไม่รู้เคี้ยอะไรเลยขนาดผลเอ็กซเรย์ธรรมดา บางทีมันต้องมารับวันรุ่งขึ้นผลซินโครตรอนมันจะไวขนาดนั้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นนี่คือคนไม่มีความรู้และขยายขี้เธออวดรู้เต็มคาราเบลอวดรู้ว่ามีหลักฐานนู่นนั่นนี่ดีกว่า พ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตมึงขอรื้อคดีไปเลยสิ มึงเอาสิ่งที่มึงมีเนี่ยไปขอรื้อคดีทำแบบไอ้แปะทำแบบไอ้อัจฉริยะมึงทำได้หรือเปล่า แทนที่จะมานั่งพูดมึงขอรื้อคดีเลย ว่ามึงมีหลักฐาน ว่าพ่อแบมเนี่ยเป็นพยานทิพย์สร้างไทม์ไลน์ทิพย์ยายเก็บฟืนก็ทิพย์คนนั้นคนนี้ก็ทิพย์อันนั้นอันนี้โกหกเส้นผมนั้นก็มีการเอายัดมาทำเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไม่ชอบทุกอย่างมีพิรุธหมดมึงไปขอรื้อคดีเลยมึงกล้าหรือเปล่า ดีกว่ามานั่ง หาแดก ไปวันๆหนึ่งแบบนี้ พูดไปเรื่อยใครก็พูดได้อะไร แต่ตรรกะมึงน่ะมีไหม เดี๋ยวกูเอาเรื่องพยานทิพย์มาพูดแล้วมึงจะหาเผลอๆมึงอาจจะโดนพ่อแบม ขับรถมาถามหน้าบ้านก็ได้ว่ามึงพูดอะไรมึงหมายความว่าอย่างไรว่ากูเป็นพยานทิพย์เนี่ยหมายความว่ายังไงคลิปต่อจากนี้เราจะไปกันที่ ไอ้ไหลกล่าวหาว่าพ่อแบมเป็นพยานทิพย์โกหกแล้วก็เมคไทม์ไลน์ทิพย์ๆขึ้นมาค่ะ